สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง หลังจากที่เฮาเดินทางมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงครับพี่น้อง ขณะนี้ก็เวลา 15 นาฬิกาเกือบ 16 นาฬิกาครับพี่น้อง เกือบ 4 โมงแลงครับ นี่ก็เดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้อง ปาดมาฮอดเบิดแล้วพี่น้อง เข้าขั้นสุดท้ายครับพี่น้อง เมื่อยคักครับพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืน ไปลงเหล้าครับพี่น้อง เลิกตี 2ครับ เล่นเอาแอแลเลยครับพี่น้อง ได้พักผ่อน 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง หาที่จอด โอ้ เวทีแล้วเบิดแล้วครับ เรียบร้อยเบิดแล้วครับ ก็หาที่จอดครับพี่น้อง ปาดแน่นอนในพื้นที่กว้างขวางอีหลีครับ ขึ้นมาฮอดเบิดละ เฮามาถึงขั้นสุดท้ายครับพี่น้อง เพราะว่ากว่าเฮาจะมาครบครับพี่น้อง ใช้เวลาพอสมควรครับ เพิ่นเดินทาง 3 โมงเช้าครับพี่น้อง กว่าเฮาจะได้ออกมาก็เกือบ 4 โมงครับ ก็เป็นธรรมดาครับพี่น้อง มาฮอดบ่เกินกันพอครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งแล้ว เพราะว่าไล่ผมมาทันเพิ่นอยู่ยโสครับพี่น้อง แล้วก็จอดแวะปั๊มแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดินออกมาทางออกมาครับพี่น้อง ก็บ่เกินกันหลาย คาดว่าครับ เดี๋ยวบอลถ่ายบรรยากาศในช่วงครับพี่น้อง ขออนุญาตเอารถเข้าที่ก่อนครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง
โอ้
ฮอดเรียบร้อยครับ
บ่ฮู้ทางอย่างเดียวมีแต่ฮู้แต่ว่าตะบันมาโพธิ์ศรี เดี๋ยวเขามาเขาว่าไปบ่ได้เขาว่าไปบ่ได้ มันเดียวเนี่ย เออ ว่าย้อนมา
บ่มีดอก GPS มันให้มาพี่ เออ
บ่มันบ่ได้ว่าให้มาหนีเนี่ย
บ่ GPS บอกให้แล่นมาพี่ มันจะมีทางให้เลือกอีกทางหนึ่งทางนั้นงอกแงกงอกแงกไปจะไป แต่ว่า GPS ถ้าเปิด GPS อ่ะ มันให้มานี่มันให้แล่นเข้ามานี่
โฆษณาเนี่ยบ่
แม่นครับ
บ่แล้วมันว่าให้มาเขามาโพธิ์ศรี เขาไปโพธิ์ศรีเขาไปบ้านเดี๋ยวเลี้ยวไกลดอกเขาว่าบ่ได้บ่ได้มาเขาโพธิ์สง่านำทางมาว่าซั่น เขาเลยนำทาง
เขาได้ทางเดียวมันงอกแงกงอกแงกอยู่
แม่น เขาแล้ว เป็นไงเนี่ย
ครับบรรยากาศ รับชมครับพี่น้อง พื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียวครับพี่น้อง ครับ เข้าเหรียญอยู่ด้านหลังวัดครับพี่น้องเนี่ยครับ บรรยากาศสุดยอด พื้นที่โอเคสุดยอดครับพี่น้อง เวทีตอนนี้เรียบร้อยครับพี่น้องทีมจอ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องรอแต่ ทีมไฟครับพี่น้อง เข้าปาด เนี่ยครับ เวที เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องขออภัยครับเมื่อกี้บอล มือไหวครับพี่น้องไปกดตัดคลิปครับพี่น้อง พื้นที่ สุดยอดเลยครับ เนาะ ด้านหลังนี่น่าจะเป็นห้องน้ำครับด้านหน้าครับพี่น้อง สุดยอดเลย พื้นที่โอเคเลยครับพี่น้อง สักพักหนึ่งครับพี่น้อง บอลก็น่าจะพักผ่อน จักข้าวครับพี่น้องก็น่าจะมา ต่อไฟ ด้านหลังเวทีแล้วก็ ซอยทีมงานของ PSD ครับติดไฟด้านบนครับพี่น้อง เสือก็เริ่มเข้ามาครับพี่น้องยังบ่ทันหลายครับพี่น้อง อยู่อำเภอท่าโพธิ์ศรีนะครับค่อนข้างจะ ไกลจากอำเภอประมาณ10กว่าโลครับพี่น้อง10กว่าโล10ประมาณ10โล10กว่าโลแหละพี่น้องถ้า ขาดการบ่ผิดนะครับพี่น้อง แต่ว่าห่างจากน้ำยืนก็ประมาณ 30-40 โลครับพี่น้อง ก็อ้อมๆก็มีหลายหมู่บ้านอยู่ครับพี่น้องไกลๆกันก็ถ้าเบิ่งว่า จะเป็นจั่งใดครับพี่น้องจะอาญะ วิกแตกบ่ ผมบ่ฮู้ ว่า มีราคาบัตรหรือบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวบอลจะลองหา สอบถามครับพี่น้อง
ไปใส่เบิร์ดก็มีสมอย
ปลาบัตรเท่าใด
บ่รู้เด้อ
มีรู้อิหยังจักเรื่องบ่
บ่ครับ <laughs> บ่รู้
โอเคครับ ครับขอโทษครับที่ถาม
แต่ชีวิตเจ้าของยังบ่เคยรู้
เบ้ ยเป็นไปบ่ได้ปลาอ้วนบ่รู้ชีวิตเจ้าของ
โอ้พ่อพญาครับ
<laughs> เดี๋ยวย่างนำหาก่อนครับพี่น้อง จะสามารถสอบถามผู้ใดได้ครับพี่น้อง ลูกพี่บัตรเท่าไหร่ครับ ค่าบัตรเท่าไหร่ครับ
มื้อเนี่ย
ครับ
บ่รู้เลย
บ่ <laughs> ผมมีไผรู้ครับพี่น้องค่าบัตรสรุปคือย่างหาก่อนครับพี่น้อง <laughs> แม่ค่าบัตรเท่าไหร่
โอ้ยเมื่อคืนเพิ่นว่าเดาฟ้าปี140อันนี้บ่รู้
เดาฟ้าปีน140
แต่ว่าอันนี้บ่รู้
ตอนนี้ยังบ่ทันรู้ครับพี่น้องนำเบิ่งครับ จะพ้อผู้จัดบ่ สักพักหนึ่ง อยากนำหาก่อนครับบ่น่าพ้อครับพี่น้อง เอ๊ะยังบ่มีครับพี่น้อง มีแต่ห้ามทะเลาะวิวาทในงานครับ ปรับ200,000ครับ เดาฟ้าปีน140พี่น้องมีบัตรครับค่าบัตรผ่านประตู140แต่บ่ฮู้ว่ามื้อนี้จะราคาบัตรเท่าใดครับพี่น้องยังบ่เห็นไผเข้ามา ก็ค่อยจะหาสอบถามภายหลังครับพี่น้อง กะ ยืนไว้กันแล้วกันครับพี่น้อง140บาทครับพี่น้องกะเดาเอาเลยครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ยังบ่มีไผยังหลายครับนี่ร้านค้าร้านขายก็กำลังเล็งตั้งครับพี่น้อง นี่ สุดยอดครับพี่น้อง
ยกคนเดียวเลยยก
หายางเลาะ ยางหลีครับพี่น้องบ้านนี้ หาเศร้าเมื่อยครับพี่น้อง สีชมพู เราเป็นสีชมพู สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ
ออกมา9 โมง
9 โมงที่ไหนกว่าจะได้ออกก็10 โมง
เขานัดเวลาเขานัด
เขานัด9 โมงไง เราได้ออก10 โมงไง
ถึงกี่โมงเลยเกือบ4 โมง
เกือบ4 โมงครับ
ไกลครับ
สุดยอดเลย
จากร้อยโล
300 310 15โล
อุบลมากเลยเกือบร้อย เดชอุดม
ครับ ถือว่า เมื่อคืนเฮากะหนักน้ำแหละอาการเพราะว่ากว่าเฮาจะได้กลับมาก็เกือบตี 4เนาะ
โอ้เกือบตี 4
แม่นครับ
เกือบตี 3แล้ว
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ